รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ18ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจรรารณญาณในการรับชม คนนีงจะให้น้องเข้ามาเล่าเรื่องราวที่แบบหลายหลายคนอยากจะรู้หลายหลายคนอยากจะเรื่องราวมันเป็นยังไงอยากรู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวไปถามเขาดูดีกว่าเรื่องราวที่ทั้งเซนทั้งเนื้ออะไรเงี้ยเดี๋ยวไปถามน้องกันดีกว่าสวัสดีน้องเดียนะครับสวัสดีค่ะน้องเดียนี่เขาชีวิตน้องเดียนี่เขาเรียกอะไรน้องเดียนี่เห็นสิ่งอะไรที่มันคนอื่นเขาไม่เห็นใช่ไหมพี่พูดถูกป่ะหรือว่าไม่ใช่ใช่ค่ะเดีย เหมือนเหมือนเดียนั่งอยู่เนี่ยเดียเห็นอะไรเงี้ยเห็นก็ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะอ๋อมันมันมันแค่มีความรู้สึกว่าถ้าเราไปสถานที่ที่แบบแรงหน่อยก็สัมผัสได้ใช่ค่ะสมมุติเนี่ยเข้าไปบ้านไหนเนี่ยรู้เลยใช่ไหมเจ้าที่เขาเป็นยังไงรู้ไหมรู้อยู่ค่ะรู้รู้รู้มันมาอย่างไงพี่อยากรู้เดียมันมาอย่างไงเวลามันมาเขามาเขาเหมือนจะเป็นเซนส์ให้เราแล้วแบบแบบเขาเรียกเราจะพูดไปเองโดยอัตโนมัติ โดยที่ว่าเราไม่รู้อะค่ะอืมัมน,ม,นมันเกิดขึ้นเย,เยไป<ว>บ้านเพื่อนหรือบ้านใครแล้วทักคนอื่นมีไหมมีค่ะมีทักว่าอะไรเดียไปทักว่าก็อย่างสมมติว,ว่าไปบ้านเพื่อนและสร่นี้เราก็ไม่ไม่เคยรู้นะคะว่าญาติพี่น้องเขาเสียหรืออะไรยังไงแต่เดียก็ทักเลยใช่ใช่ใช่บางทีกอลูกหลานเขาแบบเขาเป็นห่วงลูกหลานเขาก็จะมาปรากฏกายให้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 เดียเห็นอะ ก็เคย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 เห็นเห็นเห็นเป็นคนเลยใช่ใช่แต่เราแค่ตกใจถามว่ากลัวไหมเอาเดี๋ยวพี่ถามก่อนเดียวสมมติเนี่ยมีคนยืนอยู่สามสี่คนเนี่ยมีคนหนึ่งที่เป็นเจ้าที่สมมุตินะมันแตกต่างกันสามคนที่ยืนไหมแตกต่างค่ะแตกต่างคือมันไม่ได้เป็นคนอย่างนี้ใช่ไหมใช่เป็นเงาใช่ไหมใช่แล้เห็นเป็นหน้าคนไหม มันมันมันแล้วแต่เคสค่ะมันมันบางครั้งมันก็มาไม่ชัดบางครั้งก็คือมาให้เราเห็นชัดเลยว่าลักษณะนี้รูปร่างนี้อ๋อเออเดี๋ยวพี่อยากรู้คือแบบเวลาเดียเห็นเขาเนี่ยสมมติเขายืนอยู่นี้ตาเขาเขามีตาไหมเขาจ้องเราด้วยปะจ้องเฮ้ยก็คือแบบมัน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 เหมือนมันจ้องหน้าเราเลยด้วยใช่ค่ะใช่พี่จะตกใจไหมตกใจ ตกใจค่ะกลัว <S <S จ้องแบดูดูเงนี่ยถ้าถามในกรณีที่เคยเจอ,เอนะคะไม,ไม่มาเหมือนจะอ้อนวอน,นะคะคือสายตาด้วยที่ว่าเศร้าแต่ตาเขาจ้องที่เราใช่แต่ในเคสของของเดียก็คือเจอของแบบนี้มันจะมาในรูปแบบฝันมากกว่าไอ้รูปแบบที่แบบมาปัจจันหน้ากันแบบนี้มันน้อยอืม ในนี้ลองเล่าเรื่องฝันที่เดียเล่าให้พี่ก่อนถ่ายนี่มันเป็นที่บอกว่าไปช่วยเขาเอาไอ้เคสหลักๆนะคะก็คือแถวบ้านมันมีการฆ่ากันอะค่ะแล้วเสร็จทีนี้เอาศพมาทิ้งแถวสะพานมันเป็นคคองคคองใหญ่แถวบ้านอะฆ่ากันเดี๋ยวก่อนฆ่ากันเนี่ยคือเดียไม่รู้จักเขาไม่ได้รู้จักเลยไม่รู้ข่าวด้วยไม่ไม่คือถามมันรู้ข่าวรู้ข่าวค่ะเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นข่าวโด่งดังแถวบ้านเออ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นก็คือตอนที่เขามามแบบมาหาคุณหาศพอะนะคะก็คือไปดูอ<ม>ก็ไปดูตามปกตินี่แหละค่ะ<ม>แต่พอกลับมาคือเขามาฝัน<ม>แต่ด้วยความที่เราไม่เชื่อเราคิดว่าเราอาจจะคิดไปเองหรือเปล่า<ม>อ่าเลยเก็บเอามาฝันแต่ด้วยทีนี้มันสองสองคืนสามคืนติดต่อกันอะค่ะก็เลยมีการพูดคุยกับป้าๆแถวบ้าน แล้วเขาก็ได้ไปสื่อกับแม่แม่ของคนตายนะคะไปบอกจนเขาจะล้มเลิกภารกิจที่นักประดาน้ําเขาจะงมหาศพอะค่ะเพราะมันไม่เจอตอนนั้นอ๋อคือเขาไปงมแล้วแต่ไม่เจอซักประมาณสิบสี่สิบห้าวันอะค่ะตอนนั้นไปหากันอะอะก็ไม่เจอทีนี้มาฝันบอกว่าให้ช่วยช่วยเขาหน่อยรถเขาอะอยู่ตรงนี้คือมาบอกในฝันนะคะว่าเขาชื่อชื่อ,อนี้ ายทะเบียนครับแบบนี้รถยี่ห้อนี้อ่าแล้วเสร็จทีนี้ให้ให้ให้เอาขึ้นมาหน่อยเออก็แล้วเดียไปบอกใครอ่ะตอนนั้นบอกกับป้าหลังจากเข้าฝันแล้วก็ไปบอกกับป้าป้าเขาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่แถวนั้นทีนี้ก็คือพูดคุยกันแล้วแล้วแม่เขาก็คือความไปถึงแม่ก็เดียในฝันบอกว่าศพอยู่ตรงนี้ ในฝันเขาไม่ได้บอกว่าศพเขาอยู่ตรงนี้แต่เขาบอกว่ารถอยู่ตรงนี้เพราะเอาตับหารถไม่เจอใช่คือทั้งหารถไม่เจอทั้งศพก็ไม่เจอแต่นี่ต้องบอกก่อนว่ารถพอหารถเจอศพก็อยู่อีกที่นึงนะคะศพเขาไปฝังที่กระบี่หา้วเดียฝันไหมว่าศพอยู่ที่นั่นเดียวไหมไม่ไม,ไม่ไม่ค่ะก็คือเขาแค่บอกว่าให้ช่วยนัดตรงนี้ก่อนเพราะเขาสื่อกับแม่เขาไม่ได้คือคล้ายๆเหมือนจะให้เดีย เปิดทางให้เขาอ่ะไม่รู้จักมเดียรู้จักคนตายแต่เขามาบอกชื่อว่าเขาชื่อบนแล้วเดียรู้เลยก็รู้ว่าไอ้ข่าวนี่แหละที่เขากำลังหาอยู่ใช่ไหมมันไม่ได้มีบอกชื่อเล่นคุณไม่ได้รู้ลักษณะหรือไม่ได้รู้ว่าตอนที่เขาหายออกจากบ้านมาเขาเขาใส่ชุดอะไรหรือขับมอเตอร์ไซค์แบบไหนอะไรยังไงก็คือพอมาบอกเราแบบนั้นอ่ะเราเราก็แรกๆเลยเราก็คิดว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเราไปยืนตรงนั้นแล้วเก็บมาคิดแต่มันไม่ใช่มันมันซ้ำกันมากเลยอะแต่ละคืนมันมันจะฝันซ้ำกันมากกลัวกลัวกลัวมากกลัวมากแล้วตอนที่แบบพอรู้ว่าฝัน่ยังกลัวอีกเหรอเดียกลัวค่ะเพราะว่าสำหรับเดียนะคะคือมันมันฝันที่แบบมันเหมือนความจริงอะค่ะนี่มันนี่ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นความเชื่อนะคะอือออแล้วเดียสุดท้ายก็ไปเจอไหม เจอค่ะคุณเจอรถก่อนเจอรถขับป้ายทะเบียนขึ้นมาก่อนเลยค่ะก่อนจะเจอรถแ่ะพี่ถามเขาหาตรงนั้นยังเขาหาแล้วค่ะหาไม่เจอหาไม่เจอแล้วรถอยู่ที่เดิมอ่ะรถอยู่ที่เดิมคะ่ะอยู่อ้าแล้วทำไมเขาหาไม่เจอก็ไม่ทราบเหมือนกันทีนี้ตอนบอกแม่เขาน่ะเป็นคนให้จุดทูบขอ,อเดียไปจุดทูบใช่บอกให้เขาจุดทูบทีนี้ไอ้พวกนักประดาน้ำเขาก็บอกว่าเค้งงมแล้วนะตรงนี้แต่ไม่มีอะไรทีนี้เราด้วยความที่ว่า เราก็มั่นใจส่วนหนึ่งอ่ะเราก็บอกพี่ขอช่วยหน่อยเถอะเพื่อความแน่ใจพี่ลงไปอีกครั้งหนึ่งก็เจอป้ายขึ้นมาก่อนอ๋อแล้วศพตอนหลังเจอที่อนนตอนหลังหมรือว่าเดียไม่ได้ฝันใหม่ๆม่เขาเขาไปสื่อกับแม่เขาแล้วค่ะอ๋อไปสื่อกับแม่เขาเองแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่เดียเล่าให้พี่ฟังคืออะไรนะอันนั้นที่เป็นคอขาดนี่ใช่คนนี้ไหมอีกคนหนึ่งค่ะอยู่ที่ตังอันนี้ก็สื่อได้อีก ค่ะแ,แต่แต่มาสื่อเขาอยู่่วัดอโศการามซึ่งเราก็ไม่ได้รู้จักใช่นี่ก็คือไม่เคยรู้จักว่าแถวที่พ่อเขาอยู่อ,อ่ะมันจะมีวัดอโศการามเอ,อไม่เคยรู้จักแล้วอยู่ๆมาฝันคือเป็นเรื่องเป็นราวเลยเหมือนปะน,นึ็นว่าเดียรอยู่ในเหตุการณ์ณตรงนั้นมันก็มันก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมันแล้วเดียรก็ไปบอกเขาพูดกับอาพูดกับพ่อนี่แหละค่ะว่าศพอยู่ ใช่บอกว่าประวัติบ้านหลังนี้มันเป็นยังไงทำไมเรามีความรู้สึกแบบนี้เรื่อมดเขาฆ่ากันตายนะไม่มีใครเชื่อทีแรกแล้วพออยู่อยู่มาก็คือเ,เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาฆ่ากันตายหมายถึงว่าคนฆ่ากาา<ใ>นันตายแล้วแต่<า><ช>ไม่มีข่าวถูกไหมใช่ใช่ไม่มีข่าวไม่มันคือเอางี้คือคนที่ฆ่าเขาอ่ะยังไม่ถูกจับใช่แล้วเดียก็ไปบอกเขาไปบอกเขาว่าบ้านหลังเนี้ยคนตายหมดแล้วใช่คือ เป็นน้องค่าพี่อะ่ะแล้วเดียวไปบอกใครก็พูดกับอาพูดกับพ่อนี่แหละอ่ะแล้วพ่อไปบอกใครก็คือปรึกษาผู้ใหญ่กันหลายคนอ่ะอ่แล้วไปเจออยู่คนนึงเขาก็สามารถที่จะนำพาไปได้อะไรประมาณนี้พาไปที่เกิดเหตุได้แล้วตายจริงไหมจริงค่ะตัวหนะฝังอยู่ตรงบ้านตรงนั้นแต่หัวหัวอยู่ที่วัดอโศการามเฮ้ยคือตอนที่ไปหัขาดเนี่ยใช่ อยู่ฝั่งที่วัดใช่ค่ะซึ่งเราก็ไม่เคยไปนะคะวัดตรงนั้นเด่สามารถพาไปถูแล้วสุดท้ายคนร้ายโดนจับไหมก็มันเป็นเรื่องของตำรวจก็ไม่ได้ตามคอาแต่ถ้าในกรณีที่ว่าเป็นสาวคาราโอเกะคือโดนจับค่ะโอน้นี่หลายเหตุการณ์ด้วยหลายเหตุการณ์มากอ๋อเดี๋ยวก็เจอไปชี้เป้าชี้อะไรบอกเขา,านี้ใช่จนแบบ บอกพ่อว่าไม่ไหวแล้วคือด้วยด้วยความที่ว่าเรากลัวตำรวจด,ด้วยเวลาเขามาสอบสวนแล้วแบบเขาจะมีวิธีการสอบสวนของเขานะคะแต่ด้วยความที่เรากลัวเพราะมันเข้าข่ายที่แบบคือบอกก่อนว่าเดียเนี่ยบอกคนผู้ชมก่อนเดียเนี่ยคือเขาเหมือนแบบเมื่อกี้ผมเห็นรูปเขาที่เขาให้ดูเหมือนแบบเขาเรียกอะไรร่างทรงหรือห้าทรงค่ะมัน,ม,นมันใช้ได้ด้วยกันร่างทรงอ่าที่ปีหนึ่งอะ่ะเดียจะต้องไปทําภารกิจนี้ครั้งหนึ่งใช่ค่ะ ครั้งหนึงเขาเรียกว่าทรงอะไรนะครับหมายถึงเทพที่เราใช่ใช่อ่ะไงยี่ค่ะมันมันมีหลายชื่อค่ะโอ้แล้วแต่คนจะเรียกอ่ะแล้วอย่างเงี้ยเดียต้องปฏิบัติทำอะไรได้ไหมก็มีค่ะมีค่ะอย่างถือศีลสวดมนต์ไหวพ้พระนั่งสมาธิคือปกติค่ะแล้วเดียไม่เออเดียไม่คิดที่จแบบเขาเรียกอะไร มันก็พูดอย่างในของแบบนี้พอเราเห็นคนเดียวใช่ไหมใช่คือถ้าพูดไปมันมันเราต่อเนื่องหรือเปล่าใช่ต่อเล่าให้ใครฟังเขาก็ไม่เชื่อเราใช่แต่แต่ในครอบครัวเหมือนในครอบครัวหนูนะคือเขาจะจะเชื่อมากในความฝันของของเดียรเออส่วนใหญ่จะมาจากฝันใช่คนใกล้ตัวคือเขาจะรับรู้ได้อืที่แบบหนาละเหตุการณ์ที่แบบไม่ไหวแล้วก็คือบอกพ่อพ่อก็มีการแบบหาอาจารย์ครูบาอาจารย์มาปิดทุกวันนี้ยังฝันอยู่ไหม ก็ล่าสุดที่ฝันก็เกี่ยวกับเรื่องพ่อนี่แหละคะ่ะอทุกวันนี้ยังแลเดียมาเป็นอย่างนี้ตอนอายุอะไรใครมาสั่งให้เดียไปทรงไปอะไรเงี้ยใครมา,มาเข้าฝันอะไรหรือเปล่า<ม>ือว่าไ,ไม่ค่ะมันมันอยู่อยู่เราป่วยป่วยโดยที่ไม่ออไม,มีสาเหตุค,คือเข้าโรงพยาบาลไปรักษาแม่ผ่ไปก็คือไม่หายอะ่ะออแล้วอยู่อยู่ก็คือมันมันก็มีพวกร่างทรงอีกนี่แหละคะ่ะคือคมาทัก ว่าจะต้องให้ทําแบบนี้แบบนี้ครับแล้วเดี๋ยวท่านก็จะมาเองนั่นแหละค่ะอ๋อโอ้โหเ,เอางี้ตอนแรกผมเห็นหน้าเดียเนี่ยอย่างเงี้ยเดียพี่พุพ่งตรงเลยนะทําไมพี่เหมือนเคยเจอเดียที่ไหนวะมันเกิดจากอะไรเดียรู้ไหมถ้าพูดเกี่ยวกับอย่างนี้บางทีเราอาจจะแบบผูกกันมาไม่รู้อะเห็นหน้าเ,นเคยเห็นที่ไหนวะคนนี้ เคยเจอเห็นว่าพี่ทักดีจริงไหมใช่ใช่พี่บอกเฮ้ยเคยเจอพี่ใช่ไหมไม่รู้เดี๋ยวอยู่ดีมันขึ้นมาอยู่ดีอเอ้ยกูเคยเห็นคนที่<ม>ที่ไหนวะทักที่ไม่เคยเจอมากนาาค่ะใช่ไหมอันนี้คือครั้งแรกที่เจอพี่ใช่ไหมใช่ค่ะทำไมพีม่มีความรู้สึกนะเดียวอธิบายตรงนี้หน่อยได้มันคืออะไรวะนี่งงทช่ไหมเลยมันมันมเอ๊ะทำไมกูเคยเห็นผู้หญิงคนที่ไหนวะเจอที่ไหนสักที่หนึ่งอะมันมันเป็นเรื่องของความเชื่อเนาะมันมันบางทีมัน,มน ดวงเราอาจจะผูกกันมาอาจจะอะไรอย่างคนมีเซน์มีอะไรเงี้ยเดียดูออกไหมคนคนนี้มีมีของมีอะไรอย่างเออางี้ยคือไม่นุนุไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะคืออะถามตรงถ้าให้เดียเนี่ยกลับมาเป็นฝันเืินหรือมาช่วยคนเงี้ยเดียวไหมา <c oughs> ไม่อยากทาตรงนี้มันมันเสี่ยงเราด้วยอะ่ะบางบางเรื่อง โอ้ไม่<อ>ถ้าเป็นเหมือนอยากให้อยากให้เดีย่าทาแบบเหมือนเป็นเหมือนที่เขาทำกับรายการทีวีเยอะๆยะเงีย้ยที่เขามีคนที่สื่อนู้นสื่อนี้อะไรเงี้ยเดียไม่คิดที่จะมาทําช่วยอะไรอย่างนงี้ได้ไหมคิดอยู่นะคะคิดแต่เราไม่รู้ว่าแต่ว่าศักยภาพเ,นนเ,เราอ่ะมันจะช่วยเขาได้แค่ไหนมันเป็นอย่างเงี้เดียบอกตะ่กี้ได้คุยกับคุณพ่อเดียเขาบอกว่า <Okay. S 1> เดียเนี่ยเหมือนแบบปิดส่วนอะไรที่ไม่อยากเหตุถูกไหม ปิดเองใช่ไหมหรือว่าขอพ่อปิดพ่อขอพ่อแล้วเสร็จทีนี้พ่อเขาจะมีมีอาจารย์อยู่ก็คอือให้เขาปิดให้จะกลับไปเปิดได้ไหมโมก็ไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกันก็เดียนทรงกี่ปีแล้ะทรงกี่ปีสิบกว่าปีแล้วค่ะสิบกว่าปีค่ะเวลาที่เขาที่เห็นในทีวีที่เขาเอามีดแทงนู่นแทงนี่อะนะทุกปีต้องไปทรงค่ะ อยู่ดีๆจะมาทรงเองไม่ได้ไม่ได้ค่ะเอาแล้วใครบอกเดียว,ว่าเดียต้องทรงเทพเจ้าอางค์นี้มันไม่มีคนบอกค่ะคือเขามาเองโดยอัตโนมัติเทพเจ้าจีนใช่ไคือเราต้องบอกอย่างนี้ว่าเราไม่ใช่ผู้เลือกอแต่เราเป็นผู้ถูกเลือกสารจีนใช่ไหมใช่เขาจะเลือกว่าเขาจะใช่อืมแต่แล้วพอเดียทรงเนี่ยเดียเขาเรียกอะไรมันรู้ตัวไหม สงไม่รู้ค่ะไม่รู้เลยใช่ไหมค่ะอ๋อพี่นี้มันรู้ตัวไม่รู้เลยไม่รู้ค่ะแต่ถ้าจะบอกว่าเราไม่รู้เลยมันก็ไม่ใช่อีกมันมันเหมือนแปดสิบยี่สิบอะค่ะครับอ๋อ,อ,อคือรู้นิดนิดแต่ว่าไม่หมดใช่ก็อย่างอย่างสมมติว่าเห็นเป็นเอออ่าแต่เราก็ไม่สามารถเรียกชื่อได้ เรารู้อยู่นะคะว่าใครเป็นใครแต่เราไม่สามารถเอ่ยชื่อ,อ,อหรือได้โอ้แล้วเดียเชื่อเรื่องผีนี่มีนะเดียเชื่อว่ามีเช,ชื่อค่ะเชื่อใช่ไหมเชื่อเลยค่ะแต่ก็มีหลายคนที่มันไม่เชื่อใช่เออเพราะว่าเขาไม่เห็นใช่เออไอคนที่เห็นก็จะกลายเป็นคนแบบว่าเห็นคนเดียวเพิอเจอเป็นเราจิตปรุงแต่งไปหรือปเปล่า อ่ะแล้วไอ้คนที่มันเห็นโบเวอร์ก็มีใช่ไหมใช่ใชที่มันโม่เพามันเห็นจนเกินเหตุก็มีใช่ไหมใช่ใชเห็นตลอดเวลาอะไรเงี้ยสําหรับความคิดเดียนะออม,นมันไม่มีอยู่แล้วค่ะที่จะมาเห็นแบบตลอดอยากาจะไปก็เห็นอะไรงเงี้ยนี่อยากให้เดียสื่อเดียดูที่ที่นี่มันมีอะไรเดียสื่อไหมไม่ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้นค่ะโอ้คือถ้าจะบอกว่าได้มันก็ไม่ใช่อีกดีก็ตรงเลยนะไม่ได้ก็บอกไม่ได้ ใช่ไหมไม่ได้เข้าไปแล้วบอกอ๋อคือเราเราไม่รู้ด้วยไงว่าถ้าเกิดเราบอกได้แต่ถ้าเราไปแล้วมันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่ก็แล้วแต่สามก็กลัวไหมกลัวกลัวเหรอกลัวมากแล้วตอนสงกลัวไหมกลัวค่ะสมก็กลัวกลัวค่ะแล้วเวลาเดียแทงนู่นททงนี่เจ็บไหมไม่รู้สึกเลยค่ะจริงะจริงโอ้โหเดียใจมันไม่ใช่กลัวเราอ่ะ คือโดยปกติจะเป็นคนกลัวความเจ็บมากที่สุดแต่ด้วยความที่แบบ<อ> <พอ S 2> มีถ<อ>ามมีถามเรืยองเขาทำไมเขาเป็นคนใต้ที่สงเรื่องแบบนี้ทําไมภาคอื่นเขาไม่มันมีนะคะแต่ใช่มันมีแต่ด้วยความที่ต้นต้นเขาเรียกลุยไฟอ่าอะไรเงี้ยเหยียบต,ต้นกําเนิดอ่ะมันมันมันอาจจะมาทางถิ่นใต้มากกว่าออลุย,ยไฟที่เียรเคยลุยไหมลุยค่ะ ปีนบันไดมีดเหมือนที่เขาเห็นกันในทีวีที่แทงคอไม่ไม่มีเนะมีค่ะแทงคอด้วยเหรอก็เมื่อกี้ให้อาจารย์รันมีคลิปอยู่มมีคลิปด้วยโอ้โหเดียมีแทงคอด้วยเรก็เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อไม่กลัวเลยกลัวแต่ตอนนักตอนนั้นมันมันไม่ใช่ตัวตนของเราเอางี้พี่รายฝั่งพี่เจอของแบบนี้พี่เดินหนีเลยคนละทางเลยใครมาแทงต่อหน้าพี่พี่เดินหนีเลย เออไม่ไม่ไม่รู้สึกว่ากลัวจะเอามาแทงเลยมันไม่ไม่กลัวใช่ไหมกลัวกลัวกลัวแต่เราไม่กลัวแล้วล่ะเสร็ปีจะไปกลัวทําไมเนี่ยกลัวทุกปีอะค่ะจริงอ่ะกลัวทุกปีคือเป็นอะไรที่แบบแล้วถามจริงที่คนทรงกับคนทรงเจอเนี่ยคุยกันรู้เรื่องไหมเจอกันปกติไม่เจอในเวลาทรงเราไม่รู้เขาคุยกันไหมเราไม่รู้ตัวใช่ปะ เราไม่รู้ตัวลัวซค่มีใครมาถ่ายคลิปให้เราดูตอนเริ่มวะมีค่ะมีแล้วดูแลเป็นไงตอนแรกที่ดูก็ขนาดน้องใช่ดูตัวเราคือแบบอยากร้องไห้ทําไมต้องแบบทําเรามันทรมานอ่ะถ้าถ้าเกิดเป็นตัวเรามันคงจะทรมานมากเคยเห็นตัวเองตอนที่เป็นอย่างนั้นมีคนถ่ายมาให้ดูค่ะแล้วรู้สึกเป็นไงเฮ้ยแล้วเทพเทพที่เดียขั้นมาประทับร่างเดียเนี่ย คนจีนเรียกว่าอะไรนะขอ,อกทีนอังไห้ยี่ค่ะมีอยู่ที่ใต้ที่เดียวอ่ะหรือว่ามีทั่วมีทั่วค่ะอังไหยี่เกลือคือ,คอเป็นสิทธิ์ของพระพุทธสั์ควนอิมที่อยู่ซ้ายขวาที่ในรูปปั้นน<ะ>ี้ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ไหมใช่ค่ะแล้วเดียนี่ก็ไม่กินเนื้อวัวไม่กินค่ะทำไมอ่ะถึงไม่กินเนื้อวัวเดี๋ยวอที่บายให้คนฟังดูนะทำไมคนคือความเชื่อนะคะไอเขาบอกว่าวัวเป็น มันมันมันมีความเชื่อที่ว่าพ่อของพระพุทธศาสนาเออ่ะเกิดเป็นวัวใช่ใช่แล้วทำแบบนี้คุณพ่อรู้ไหมพ่อรับไม่ได้เลยค่ะที่แรกจริงป่ะใช่เพราะแต่ก่อนพ่อเขาจะไม่เชื่อเรื่องแบบนี้พ่อบวยเลยค่ะบวยเลยเหรอใช่ค่ะอะไรดีทำไปก็เราบอกว่าเราแอบเดียวแอบเอาไปทาเองใช่ไหมไม่ไม่ใช่คือตอนนั้นด้วยความที่เอางี้เดี๋ยวถามลุงกงเลย วันแรกที่เขาให้เดียมารับร่างเนี่ยใครเป็นคนพาเดียไปแม่มเอาไปว่าแม่เชื่อเพราะว่าเราป่วยแล้วเสร็จทีนี้มันรักษาด้วยพาไปหาใครตอนนั้นพาไปหาใครก็เ,เป็นร่าง<จ>เหมือนกันเป็นสารเจ้าจำได้จำได้ค่ะจีเมืองตังใช่ค่ะพอพาไปหาปุ๊บเป็นไงบ้างจากที่ว่าเรานอนนอนนอนติดเตียงนะคะก็หายแต่เขาบอกว่าให้รับองนี้ที่เขาเรียกรับขันเหมือนกันนะ ไม่เหมือนไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนอ๋อไม่เหมือนเหรอไม่เหมือนค่ะเขาเรียกว่ามาทรงใช่ค่ะโอ้แลหลังจากนั้นพ่อรู้ไหมวันที่ไปรับรางยังไม่รู้ค่ะแล้วไม่รู้ตอนไหนรู้ตอนที่เปิดรับเต็มองค์เต็มตัวแล้วก็คือเปิดคือทรงแล้วค่ะคือไปร่วมกับเทศกาลกินเจใหญ่ะของจังหวัดตังเลยเค่ะ